ทุกคนวันนี้ของแล้วก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ แต่ด้านนี้กับด้านนี้ทุกคนน่าจะงงใช่ไหมว่าทำไมพี่ถึงเอากระดาษมาแปะทำไมนะคะ ก็คือขอปิดไว้ก็แล้วกันนะคะ เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็สั่งมาจริงๆ ไม่ได้สั่งเล่นๆนะ มาแกะกันเลยค่ะ แน่นเหนียวสุดๆ เดี๋ยวขอเอากรรไกรตัดเลยก็แล้วกันนะ เชฟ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  มาก็นี่ โอ้โห เว้ย หมดแล้ว นี่นะคะทุกคน ใส่ด้วย มาแกะกันเลยค่ะ ว้าว แกะเลย เนี่ยก็สกอตเทปแป๊บนึงนะจ๊ะ หอมมาก ซากุชิน้องกระต่าย ดูซากุชิน้องกระต่ายนะ ซากุชิ โอเค ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ ไปดูสกุชชี่น้องกระต่ายนะคะนี่ โอเค อันต่อไปนะคะ จะเป็นตาบะสกุชชี่นะคะ อันนี้นะ แล้วก็ได้แค่บีบอยู่ข้างนอกนะ โอเค โอ้ คือนุ่มนิ่มมากเลยค่ะ โอเค ถ้าเป็นนี้เป็นตาบะสกุชชี่ แล้วก็เป็นน้องกระต่าย โอเค ไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องตุ๊กตาน้องคุรุมิ เป็นกระดาษ มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ มันแกะด้านไหนแล้วเนี่ย แกะด้านนี้เหรอ เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอ ชึบ ว้าว ทุกคน นี่ ว้าว อุ๊ย มีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย นี่คือเขาให้เอายังไงแล้วล่ะ ยังไงแล้วล่ะ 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 โอ๊ย ทุกคน เดี๋ยว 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 ยังวุ่นวายกันไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวด้านหน้าอยู่ด้านไหนแล้วเนี่ย ฮะ เดี๋ยวก่อน อันนี้คือที่นอน เอาอันนี้มาเลย ทุกคน ของมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ด้านล่าง แล้วอันนี้เป็นเทปกาวสองหน้านะคะเนี่ย โอเคทุกคน ถ้าใครอยากเห็นพี่ประกอบคลิปหน้าก็คอมเมนต์มาได้เลย สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บาย